ผมได้แรงบันดาลใจจาก บทความของท่านพลตำรวจเอกวสิษฐเดชกุญชร บทความนี้ชื่อว่าแผนการล้มระบอบประชาธิปไตยแบบที่มีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข ก็ต้องถามท่านนะครับ มันมีแผนการอย่างนี้จริงๆหรือเปล่า
เชื่อว่ามี ถึงได้เขียนบทความนี้ขึ้นอาจารย์ครับ ครับ
มีในประเทศไทย
มีในประเทศไทย พฤติกรรมอาจจะโยงไปถึงนอกประเทศนั่นก็เป็น เป็นเรื่องจะต้องสืบต้องสวนกัน
ครับ แล้วขบวนการที่ว่านั้นมันเป็นขบวนการหรือยังหรือมันเป็นแผนการ
ถ้าจะบอกว่าเป็นขบวนการมันก็ คงจะต้องคิดว่าคนมากนะครับเป็นกลุ่มเป็นก้อนขึ้นมา แต่ผมเองยังไม่คิดว่ามันเป็นกลุ่มเป็นก้อนถึงขนาดที่จะ ตั้งชื่อว่าขบวนการได้
อืม
เพราะว่า สมัยนี้ความจริง การใช้สื่อนะครับมันก้าวหน้าไปกว่าเมื่อก่อนมาก เรื่องเดียวกันเนี่ยอาจารย์ครับ ถ้ารู้จักถ่ายทอด โดยใช้สื่อหลายๆสื่อ ซ้ำๆซากๆหลายๆหนอาจจะทำให้เกิดรู้สึกความว่า รู้สึกว่ามันมันเป็นเป็นกลุ่มใหญ่ก้อนใหญ่ขึ้นมาเป็นขบวนการ
ครับ
ผมเองยังยังไม่ไม่เชื่อว่าถึงขนาดนั้น ยังนึกว่าเป็นแผนการ
ผมก็คิดเช่นนั้นนะครับเพราะว่า เท่าที่สดับตับฟังดูเนี่ยนะครับมันก็มีคนคิดนะครับมันมีแผนการออกมามันมีการกระจายข่าวมันมีการ ทดสอบความคิดเห็นว่าคิดอย่างไรนะครับเกี่ยวข้องกับสถาบันพระมหากษัตริย์ทำนองนี้ก็ดูแล้วมันก็เป็นเป็นแผนการแต่ จะได้คนเป็นจำนวน มากแล้วก็เป็นระบบเนี่ยนะครับอาจจะยังไม่ถึง
อืม
นะครับผมคิดว่า ประชาชนส่วนใหญ่นะครับก็ยังคง จงรักภักดีและก็เคารพในสถาบันพระมหากษัตริย์ครับจะมีถึงขนาดที่เรียกว่ามันจะไปล้มระบบการปกครองอะไรต่างๆนี่มัน มันเรื่องใหญ่นะ
อืม
นะครับ <laughs> แล้วก็เท่าที่ผ่านมาผมยังไม่เคยเห็นมีการประกาศล่วงหน้าว่าวันนั้นวันนี้จะมีการ ล้มรัฐบาล เปลี่ยนรูปแบบรัฐบาลอะไรต่างๆผมว่า
ไม่เคยแบบไม่เคยปรากฏมาก่อน
ครับ
แล้วก็ไม่เชื่อว่าจะทำได้
มันคงทำลำบากนะนะครับผมคิดอย่างนี้นะครับก็ก็ต้องดูต่อไปว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นนะครับ
พลตำรวจเอกวสิษฐครับแผนการหรือขบวนการก็แล้วแต่เนี่ยที่มันเกิดขึ้นเนี่ย มันเป็นธรรมชาติของมัน หรือว่ามันมีขบวนการที่มีคนอยากทำให้มันเกิด
ที่จริงอาจารย์นะความเปลี่ยนแปลงในสังคมนี่นะครับ มันเป็นเป็นเป็นลักษณะธรรมดาของสังคม แต่ที่อาจารย์ถามนี่มันตอบได้เป็นสองในด้วยกันคือว่าจะเร่งให้มันเกิดก็ได้
อืม
หรือว่ามันจะเกิดขึ้น โดย เป็นลักษณะธรรมดาของมันก็ได้ ถ้าการถ้าถ้าเป็นการเกิดขึ้นตามธรรมดาอย่างที่อาจารย์ใช้คำว่าธรรมชาติเนี่ย มันจะค่อยๆค่อยเป็นค่อยไป
อืม
อย่างที่ครั้งหนึ่งเราเคยใช้คำว่าวิวัฒนาการนะครับ
ครับ
แต่แน่นอนครับก็อาจารย์ก็ทราบเหมือนกันว่า มันมีการเปลี่ยนแปลงชนิดที่บังคับ นะให้เกิดขึ้นได้เร่งรัดให้เกิดขึ้นได้ มันถึงมีอีกคำหนึ่งคือคำคือคำว่าปฏิวัติไงล่ะ
อืม
ครับ
ครับ และครั้งนี้อาจารย์สุจิตคิดว่ามันเป็นไปโดยธรรมชาติที่มันต้องเปลี่ยนแปลงหรือว่ามันมีคนเร่งรัดให้มันเกิด
การเมืองนะครับมันมีการเปลี่ยนแปลง มันมีการเคลื่อนไหวนะครับ อันนี้แน่นอนนะครับแต่ ในส่วนที่เกี่ยวข้องกับการเปลี่ยนแปลง ระบบการเมืองที่เป็นพื้นฐานเนี่ย มันจะเป็นไปตามธรรมชาติเนี่ย มันคงจะไม่ใช่มันคงต้องมีคน กระแทกกระทั้นอะไรมันเกิดนะครับ ยกตัวอย่างง่ายๆก็คือว่าการเปลี่ยนแปลงนะครับการเมืองเอาประเทศที่มันห่างไกลบ้านเราไปนิดหนึ่ง นะอย่างกรณีของอังกฤษเนี่ยนะครับ
ครับ
มันก็เป็นการเปลี่ยนแปลงที่มันค่อยเป็นค่อยไปนะครับ
อืม
จาก ระบบที่กษัตริย์มีอำนาจมากมาเป็นระบบที่รัฐสภามีอำนาจมากและพระมหากษัตริย์ก็เป็นเป็นประมุขเท่านั้นไม่ได้มีอำนาจในการปกครอง ตรงนี้จะบอกเป็นธรรมชาติเนี่ยคงจะไม่ใช่แต่มันเป็นเรื่องของการคลี่คลายเปลี่ยนแปลงและมันมีการ ผสมกันระหว่างการเปลี่ยนแปลงกับ แบบเก่า
อืม
สถาบันแบบเก่ามีการผสมผสานกัน
ครับ
ให้มันตรงกับความต้องการของประชาชนดังนั้นการเมืองเนี่ยมันต้องมีคน มีคนนำการเปลี่ยนแปลงและจะเปลี่ยนแปลงได้แค่ไหนเนี่ย มันขึ้นกับหลายปัจจัย
ครับ
นะฮะขึ้นอยู่กับว่าประชาชนเอาด้วยแค่ไหน มีความจำเป็นต้องเปลี่ยนแปลงขนาดนั้นหรือเปล่า
อืม
แล้วก็ มันมีการ ออมชอมกันได้หรือไม่
ครับ
นะครับ